สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ จะนำน้ำหอม ในส่วนของ ผู้ชาย ที่ คือไม่อยากจะพูดว่าแนะนำให้ใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ คืออาจจะเอามาพูด ให้ฟัง ให้ดูให้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อน้ำหอม ของ คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ได้ที่ชอบน้ำหอมผู้ชาย อ่าสำหรับคนที่แบบว่ากำลังที่จะเลือกซื้อน้ำหอมผู้ชายสักขวดหนึ่งมาใช้แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดีคือขอบอกก่อนว่าสมัยเนี้ยคนที่เขาใช้น้ำหอมกันอยู่แล้วเนี่ยหรือคนกลุ่มคนที่เล่นน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่ คือว่า คือถ้าเราลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในกลุ่มคลับที่เป็นพวกห้องน้ำหอมอะไรพวกเนี้ย จะเห็นว่าจะมีกลุ่มคนในกลุ่มหนึ่งที่เขาเล่นน้ำหอมกันเนี่ยเขาพยายามที่จะขยับออกห่างจาก แบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ที่มันมีตามในห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเนี่ยขยับออกห่างออกไปเพื่อไปจับตัวที่มัน หายากมากขึ้นเช่นยี่ห้อคริสหรือว่า อ่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีมันมีเยอะเนาะผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดคือพวกแบรนด์พวกนั้นก็อาจจะจับต้องยากนิดนึงราคาแพงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หาซื้อยากด้วยอาจจะต้องมีการสั่งซื้อ อ่าตามแหล่งที่ค่อนข้างที่จะจำกัดวงแคบขึ้นมาอ่ะจำกัดวงแคบลงมาเนาะหรืออาจจะต้องซื้อตามต่างประเทศ แล้วก็มูลค่าอย่างที่บอกแพงมาก ทีนี้เนี่ยอ่าผมจะเอาน้ำหอมตัวที่ผมมีอยู่เนาะที่ผมใช้อยู่แล้วก็เอามา รีวิวให้ดูกันอีกครั้งเนาะคือจริงๆผมมีรีวิวน้ำหอมผู้ชายบ้างไปแล้วในในช่วงรีวิวแรกๆแต่ก็คือแบบเออวันนี้อยากจะลองเอามารีวิวให้ชมแบบแบบกล้องแบบ Full Full เอช ดี <laughs> เนาะแต่ก่อนรีวิวผ่าน iPad คือ น้ำหอมพวกนี้ที่ผมเอามารีวิวให้ดูเนี่ยคือ ใครก็สามารถหาซื้อได้เดินเข้าห้างก็ซื้อได้เลยหรือถ้าราคามันยังแพงอยู่คิดว่ายังแพงอยู่ก็ซื้อตามเพจต่างๆได้หาซื้อง่ายที่ไหนก็มีแล้วก็ราคาอย่างที่บอกมันไม่ได้แพงมากคือราคาน้ำหอมเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงสมมติเราอยากได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มันจะอยู่ในช่วง สามพัน ต้นๆไปจนถึง สี่พัน หน่อยๆหรือ สี่พัน กลางๆนะอันนี้คือน้ำหอมทั่วๆไปคือแล้วแต่ว่าเป็นแบบ Eau de Toilette หรือว่าเป็นแบบ Eau de Parfum เนาะถ้า Eau de Toilette ก็จะถูกหน่อยก็จะอยู่ในช่วง สามพัน ต้นๆเนาะถึง สามพัน กลางๆ หรืออาจจะ สามพัน ปลายๆสำหรับแบรนด์ที่ ที่ดูแบบแพงหน่อย แต่ถ้าแบบถ้าเกิดเป็น Eau de Eau de Parfum ก็อาจจะแพงหน่อยเนาะก็อาจจะ สี่พัน กว่าหรือ สามพัน ปลายๆอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ ขอเริ่มจาก จากตัวแรก ที่เป็นจากแบรนด์ ยอดนิยมเนาะ คือใครๆก็ หาซื้อได้เนาะ อ่ะ ก็ผมเลือก CK ตัวนี้เนาะ เป็น CK CK Eternity Aqua for Men อ่า หมุนตัวให้ดูกันสักหน่อย ทุกมิติ <laughs> มิติลี้ลับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น เป็น เป็นตัว CK ที่ผมชอบนะ CALVINKLEIN นะ <laughs> คือเป็นรุ่นที่ผมชอบ ผมจะไม่ชอบพวกไอตัวที่เป็น CKB ซี เค วัน อะไรพวกนั้นไม่ชอบ หรือแม้กระทั่งตัว Eternity สำหรับผู้ชายตัวธรรมดา เนาะ ที่น้ำมันเหลืองๆเขียวๆนั้นบอกไม่ถูกสีอะไร คือผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันให้ความสดชื่นเนาะ มันมีความเป็น Aquatic คือ Aqua ก็ Aqua คือพวกน้ำอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อารมณ์นั้น คือมันให้ความรู้สึกฉ่ำๆของแตงกวาของน้ำ มันให้ความสดชื่นอะ คือใช้แล้วแบบในวันที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ย หยิบตัวตัวนี้มาใช้ก็ ก็โอเค วันนั้นก็จะรู้สึกแบบสบายๆ กระปรี้กระเป๋าอะไรเงี้ยเนาะ หาซื้อง่าย ตัวนี้ไม่แพงมากบนห้างก็ประมาณ สามพัน หน่อยๆ สามพัน กลางๆ เนาะ ลอง ลองไปหาซื้อดู หรือในเพจนี่ยิ่งถูก ในเพจนี่พัน พันปลายๆ หรือพันหน่อยๆก็ยังมี แต่ก็ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ถ้าจะซื้อในเพจก็เลือกดูดีๆ อ่า เลือกดูดีๆ <laughs> นะ ลิ้นพัน ตัวต่อไปก็ อ่า เปลี่ยนแบรนด์เลยแล้วกัน <laughs> เนาะ แบรนด์นี้ก็มีชื่อเสียงเหมือนกัน แล้วก็ทำน้ำหอมออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ค่อนข้างที่จะ ตีโจทย์แตก แล้วก็ตีตลาดแตกด้วยเหมือนกัน ก็เจ้า bvlgari Bulgari Bvlgari นั่นเองนะ ตัวแรกเลยนี่เลยเจ้าตัว Aqua Pour Homme นะ ลักษณะของขวดของเขาจะเป็นเหมือนหยดน้ำเนาะ หยดน้ำ อันนี้จะให้ สีของมันเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆเข้มๆ เหมือนสีของ สาหร่าย ที่มันอยู่ใต้ท้องทะเลลึกอะไรเงี้ยเนาะ คือ เจ้า เจ้าทรงหยดน้ำของ bvlgari ตัวเนี้ย คือมีหลายรุ่นมาก ก็คือมีทั้งตัวนี้ตัว ตัว original ของเขาจะเป็นตัวนี้ Aqua Pour Homme เนาะ แล้วก็จะมี Aqua Pour Homme Marine Marine ตัวที่เป็นสีเขียว สีเขียวอ่อนเนาะ สองตัวนี้นี่ที่เขาเทียบกันคือตัวนี้จะให้ความ กลิ่นมีความแน่นกว่า เปรียบเสมือนมหาสมุทรใต้ท้องทะเลลึก แต่ถ้าเป็นตัวสีเขียวอ่อนๆของเจ้า Marine เนี่ย มันจะ มันจะเหมือนกับอยู่ตามชายหาดเนาะ สีมันเหมือนกับทะเลน้ำตื้นๆ คือเหมือนกับว่านั่งอยู่ตามชายหาด คือกลิ่นมันอาจจะใสๆกว่า แต่ตัวนี้มันจะให้ความเข้มข้น บางคนไม่ชอบกลิ่น เพราะว่ากลิ่นมันแน่นเกินไป คือกลิ่นมันอวนๆน่ะ บอกไม่ถูก มันจะแบบ แต่ถ้าเกิดเข้ากับผิวของใครได้เนี่ย มันจะให้กลิ่นที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็ น่าใช้ สดชื่น สดชื่นแบบ แบบแน่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็จะมีตัวอะไร Amara เหรอ Aqua Amara ที่เป็นขวดสีทองทองเหลือบน้ำตาลน้ำตาลทองทองนั่นนะ อันนี้ก็จะกลิ่นอีก step หนึ่งคนละเรื่องกัน นั้นก็จะออกแบบ ผมว่าตัวนั้นคล้ายๆไอ้เจ้า Dior Sauvage <laughs> นะ อ่ะ ก็เดี๋ยว ตัวนี้ก็นะ น่าสนใจเหมือนกัน ตัวนี้ก็ขายดี คนใช้เยอะ เป็นที่นิยม แล้วก็ระวังของปลอมก็เยอะเหมือนกันนะ บางทีดูแค่แพ็กเกจดูไม่ออกแล้วสมัยนี้ อืม ตัวต่อไป จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย อยู่กับ bvlgari เหมือนเดิม bvlgari ตัวนี้เป็นรุ่น Pour Homme Extreme นะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า เพิ่มความว่า Extreme ขึ้นมาอีก step หนึ่งเนาะ เห็นไหม ปกติมันจะมีรุ่น Original ของเขา มันจะเป็นตัว อ่า bvlgari Pour Homme ธรรมดา ผมว่าตัวนั้นกลิ่นมันก็คล้ายๆกันกับตัวนี้เนาะ ตัว Extreme ตัวนี้ แต่ผมว่า Extreme มัน มันให้ มันให้กลิ่นที่ค่อนข้างที่จะฟุ้งกระจายกว่า แล้วก็ ติดทนนานกว่า คือถ้าใครชอบน้ำหอมที่มีความติดทนนานก็คือ ซื้อ Extreme เถอะ อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็กลิ่นแบบมหาชนมาก คนนิยมใช้เยอะมาก แล้วก็ ผมเข้าใจว่ามันเป็นรุ่นที่ขายดีของแบรนด์เขามากๆ ของ bvlgari ตัวเนี้ย คือแบบ นะ ถึงแม้จะมีคนใช้เยอะแต่ไม่โหล คือกลิ่นมันดูดีอ่ะ กลิ่นมันสะอาดสดชื่น มีกลิ่นชา มีกลิ่น มีกลิ่น citrus แนว citrus กลิ่นแบบ น้ำหอมผู้ชายอ่ะ แต่ไม่ใช่น้ำหอมผู้ชายที่กลิ่นแบบโหลๆแน่นอน กลิ่นแบบมีชั้นเชิง แล้วก็ ใช้แล้วหล่อเท่ <laughs> นะ แล้วก็เหมาะมาก ถ้าเหงื่อออกเลยพวกนี้ก็กลิ่น กลิ่นตัวก็ยังหอมอยู่อะไรเงี้ยนะ อืม ตัวต่อมาก็ยังอยู่ในแบรนด์ของ bvlgari เหมือนเดิม bvlgari อ่ะ ตัวนี้ก็ โอ้โห ยอดนิยมเช่นกันเนาะ เป็นเจ้า bvlgari Blue Pour Homme ขวด หรูหรามาก สีฟ้าโดนใจเปเป้อีกแล้ว คือ ถ้าใครชอบน้ำหอมที่ให้ความรู้สึก ถึงกลิ่น กลิ่นที่แบบแน่นๆ เข้มๆ แล้วก็ออกแนวติดผิวแบบแป้งๆ ที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แบบว่า เป็นกลิ่นที่สามารถสร้างเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคุณได้เลยเนี่ย คือแนะนำ bvlgari Blue Pour Homme ขวดเนี้ย ไม่ผิดหวัง บางคนลองครั้งแรก ครั้งแรกๆอาจจะไม่ชอบ เหมือนผมเนี่ย ไปลองที่ห้างครั้งแรกเนี่ยคือกลิ่นแบบ มันดูแบบ มันดูแน่นน่ะ คือกลิ่นมันค่อนข้างที่จะแบบ ซ่าๆ เขาบอกมัน มัน มันเป็นกลิ่นของขิงหรืออะไรพวกนี้เนาะ ขิงสกัดแล้วนะ คือ ถ้าดม ดมแรกๆแล้วเนี่ยคือจะไม่ชอบนะ แต่พอได้ลองฉีด ฉีดซ้ำๆไปลองบ่อยๆ แล้วพอปล่อยให้มันได้อยู่บนผิวตัวเราเนี่ย คือมัน สุดยอด คือตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วคนทัก คนทักว่าเฮ้ยหอมอะไรเงี้ยนะ คือแบบใช้แล้วไม่ผิดหวัง นี่ก็ใช้ไปเยอะแล้วเห็นไหม เหลืออยู่ประมาณสักกี่ มิลลิลิตร ไม่รู้เนี่ย ห้าหกสิบ มิลลิลิตร ได้มั้ง อืม อ่า จบเจ้า bvlgari ไปแล้วก็ตัวต่อไปก็มาเป็นเจ้า giorgioarmani บ้างก็แล้วกันเนาะ คือผมใช้มันอยู่ตัวเดียว คือเคยไปซื้อตัวแบ่งขายตัวที่เป็น Armani Code มาแล้ว คือ ไม่ชอบ ชอบยังไงก็สลัดไม่หลุดกับเจ้า Acqua di G อ่า Acqua di Gio ตัวนี้เนาะ ตัว Essenza คือเคยไปลองตัวที่เป็น Eau de Toilette ของเขาที่เป็นตัว original ของเขาแล้วเนี่ย คือที่เป็นขวดขาวๆขุ่นๆนั้นไม่ชอบ คือกลิ่นมัน กลิ่นมันตื่นตึ้นตื่นตึ้นเกินไปอะ <laughs> บอกไงดีอะ คือกลิ่นมันแบบว่ามัน ผมว่าไม่รู้ว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าเนาะ คือกลิ่นตัวนี้อาจจะแน่นกว่า แต่มันมันเป็นความแน่นแบบความหอมแบบกระจาย หอมกลิ่นแบบหอมแบบใสๆ ฟุ้งๆ ติดทนนาน เรียบ หรู สปอร์ต ได้ทุกงาน และก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ใส่แล้วมีคนทักเช่นกันว่ามันหอม <laughs> หอมแบบมีเสน่ห์ แล้วก็กลิ่นถึงแม้จะเป็น เป็นที่นิยมใช้เยอะ แต่ถ้าหยิบมาใช้แล้วไม่โหลแน่นอน อืม ขวดก็อย่างที่เคยทำรีวิวไปแล้ว ขวดเท่มากเนาะ เป็นหัวแบบแมกเนต ก้นขวดก็นะฮารูฮารานะ เป็นสแตนเลส อืม ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกัน นี่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ตัวนี้เหลือประมาณสัก สี่สิบมิลลิลิตร จะถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะ ตัวนี้ก็ อ่า บนห้าง บนห้างก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน หน่อยๆ เอ่อ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะ สี่พัน หน่อยๆ ผมถือว่าแพงนะ เพราะว่ามันเป็น Eau de Parfum ถ้า ถ้ามัน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่มันไม่มีเนาะ <laughs> เออ บน บนห้างเคาน์เตอร์ที่หาได้น่าจะเป็น เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ลอง ลองไปดู แต่ใช้ได้นานนะ เพราะฉีดนิดเดียวกลิ่นติดมาก อืม จบจากเจ้า giorgioarmani ไปก็มาเป็นเจ้า Versace Pour Homme ตัวนี้ละกัน ตัวนี้เนี่ย อย่างที่เคยได้เทียบรุ่นไปแล้วกับเจ้า Chanel Allure Homme Sport เนาะ ที่ว่ากลิ่นมันคล้ายกัน เนาะ คือ ไม่รู้เนาะ คืออย่างที่บอกมีคนค่อนขอดว่า เอ๊ะ มัน มันไม่น่าจะทำกันได้ขนาดนี้ ที่ว่า กลิ่นจะไปเหมือนอะไรกันได้มากขนาดนั้น อะไรเงี้ยเนาะ เอ่อ บางคนก็แบบไปแบน แบนเจ้า Versace ตัวนี้ไปว่า ฮู้ เลียนแบบเขา อะไรเงี้ยเนาะ แต่โดยส่วนตัวผมว่า กลิ่นของเจ้า Versace ตัวเนี้ย วันนี้ก็ใส่นะ <laughs> คือ มันให้ความหอมแบบ ใสๆกว่า กลิ่นอาจจะแหลม แหลมกว่าเจ้า Chanel Allure Homme Sport คือ Chanel เนี่ยเขาจะกลิ่นค่อนข้างค่อนข้างที่จะเป็น creamy แล้วก็ เอ่อ กลิ่นมันจะอวนๆหน่อย กลิ่นแบบแน่นๆน่ะ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร กลิ่นมันจะแบบมีความเผ็ดนิดนึง มีความเป็นครีมก็จริงแต่แอบเผ็ดหวาน แล้วก็ ผมว่ามัน มันให้ ให้ความรู้สึกสุขุม แต่ถ้าเจ้าตัวเนี้ย มันให้ความรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นดูแบบ เป็นผู้ชายแบบ สบายๆ ใสๆ สปอร์ตก็ได้นะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตก็ยังได้ แล้วก็ กลิ่นมันจะให้ ให้ความ สบายตัวตลอดวันน่ะ คือกลิ่นแบบใสๆ ใช้ง่าย กลิ่นอ่อนๆ หอมอ่อนๆ ตลอด ละมุนละมุน น่า น่าเอาจมูกมาซุกๆใกล้ๆ อะไรเงี้ย เออ คือ นะ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะ บนเคาน์เตอร์ก็ไม่แพงก็ สามพัน กว่าบาทนะ สามพัน สามพัน สามพันสาม มั้ง สาม ประมาณเนี้ย เออ สามพันสาม สามพันห้า แถวๆนี้แหละ ถ้าไปซื้อช่วงที่มันลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ถูกลงไปอีกหน่อย ตามเพจก็อยู่ประมาณพันปลายๆถึง สองพัน ต้นๆ ก็นะ ลองไปเลือกหาดู โอเค ตัวนี้ก็มีคนชอบเหมือนกัน อืม ไม่ถึงว่ามีคนทักนะ <laughs> อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่แล้วก็ ชอบอิบอาย <laughs> ชอบมาก ก็เป็นเจ้า Burberry Touch for Men ตัวนี้ อืม คือ ผมเป็นคนที่ชอบให้ตัวหรือว่าให้ ให้ ให้ ให้ผิว ผิวกายเนี่ยมีกลิ่นหอมเนาะ ใครๆก็อยากให้ผิวกายมีกลิ่น กลิ่นหอมอะเนาะ แต่บางคนคือ อาจจะไม่ชอบความหอมที่แบบมันติดแบบแป้งๆอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ย กลิ่นแนวแป้งๆเหมือนกับเจ้าตัว bvlgari Blue Blue Homme เลย แต่กลิ่นไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า สเต็ปของการทิ้งกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะ ให้แนวแบบแป้งๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถที่จะสร้างเอกลักษณ์ให้กับ ให้กับคนคนนั้นได้อะ เออ อย่างที่ผมเคยพยายามที่จะบอก พยายามที่จะพูดไปในรีวิวที่ผ่านๆมาว่า คือมันเป็นน้ำหอมประเภทที่ว่า ถ้าใครแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าไอ้นั่นน่ะเป็นใคร เออ คือเนี่ย คือสามารถสร้าง สร้างกลิ่นได้เลย <chuckles> สร้างกลิ่นเฉพาะตัวได้เลยเนาะ เออ กลิ่นหอมสะอาดมาก คือมันอาจจะมีความเป็นแป้งและอบอวลไปสักนิด แต่ว่าถ้าฉีดแบบพอดีพอดีเนี่ย กลิ่นแบบ กลิ่นเย้ายวนอะ กลิ่นแบบ เฮ้ย ใครใส่น้ำหอมวะ อะไรเงี้ย เนี่ยเลยอะ คือแบบ มันสามารถที่จะเรียกความสนใจให้กับคนรอบข้างได้ แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร มันไม่ได้เป็นความ เป็นความฉุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะไปสร้าง สร้าง หรือว่าไป ไปรบกวนใครๆเนาะ แล้วก็ขวดก็เนาะเรียบหรู เป็นแบบทรงแบบเนาะ เป็นขวดทรงสูง ฝาก็เป็นฝาไม้เก๋ไก๋นะ ดูแบบมีมูลค่า บนห้างเคาน์เตอร์แบรนด์ก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะ หรือ สี่พัน ผมไม่แน่ใจ เออ แต่ตัวนี้ผมซื้อมาจากแหล่งที่ผมหามาได้ก็นี้ ถูกอะ ถูกมาก พันปลายๆแค่นั้นเอง อืม อืม ไม่ใช่ชุ ใช้แล้วคุ้ม อืม ใช้แล้วรู้สึกแบบ อืม โอเค คุ้มค่า คุ้มราคา กลิ่นติดทนทน ทนมากนะ ตัวเนี้ย สิบ ชั่วโมง หรืออาจจะเกินนานกว่านั้นก็เอาอยู่ เดี๋ยววันไหนจะลองใส่แล้วไม่อาบน้ำดูสักวันหนึ่ง <chuckles> จะได้ดูว่ามันจะทนสักแค่ไหนนะ อ่า ขยับขึ้นมาเป็นเจ้าตัว Issey Miyake กันบ้างเนาะ ตัวนี้เป็น L'Eau d'Issey Pour Homme ตัว original ของเขาเนาะ คือเป็นรุ่นที่เรียกว่าขายดีมากของ Issey Miyake แทบ แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ได้เพราะมันเลยมั้ง เนาะ เท่าที่เรารู้ รู้ๆกัน อ่า ขวดเขาก็เนาะ มีความแบนราบ <chuckles> นะ มันจะใหญ่ไปไหน หยิบ หยิบยากอะ เวลาจะหยิบขึ้นมาฉีดเนี่ย คือมันไม่ค่อยถนัดมือ กลิ่นมันจะออกแนว floral floral หน่อย ผสมกับแนว citrus น้ำหอมของผู้ชายเนาะ มีอย่างที่บอกจุดชูโรงของมันคือกลิ่นส้มอะไรยูซูอะไรของเขาของญี่ปุ่นนะเนาะ มันจะให้ความหอมแบบมีเสน่ห์หอมหวาน คือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างฟุ้งนะ แต่สำหรับผมไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ แต่มันติดผิวนะ เออ แต่ช่วงแรกๆที่ฉีดที่ใช้เนี่ย ช่วงหนึ่งชั่วโมงแรก หรือ หรือเอาแค่ครึ่งชั่วโมงแรกอะ กลิ่นกระจายมาก กลิ่นหอมแบบหอมฟุ้งไปเลยอะ ฟุ้งมาก แต่หลังจากนั้นไม่ค่อยได้กลิ่น <chuckles> ต้องมาดมที่ตัวนะ เข้ามาใกล้ๆแล้วจะได้กลิ่นอะไรเงี้ย เหมือนเรียกแขกหรือเปล่า <chuckles> นะ อืม ตัวนี้ก็ไม่แพงนะ Issey Miyake ผมว่าน้ำหอมเขาไม่แพง อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย สักอย่างนี่แหละ เออ ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย แถวๆเนี้ย และได้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นี่คือคุ้มนะ ใช้ได้นาน นานมาก อืม ลอง ลองไปดู ตามเพจก็ยิ่งถูก ตอนนี้ก็เห็น เห็นตามเพจต่างๆ มีตั้งแต่ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ไปจนถึง สองพันสองร้อย หรือ สองพันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ย ลอง ลองไปหาดู แล้วก็อย่างที่บอกระวังของปลอม <laughs> เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่ผมลองเนาะ ลองของ ช่วงลองของ <laughs> พอดีเห็นมันออกใหม่มาเนาะ จริงๆ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยจริงๆ จะพูดว่าลองของก็น่าเกลียดเกินไปนะ หน้าด้านมาก จริงๆแล้วหยิบผิด ไม่ได้หยิบผิดได้เลือกผิด จริงๆอยาก อยากซื้อเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว original แต่ไปได้ตัว Fresh มา ซึ่งออกมาใหม่เมื่อช่วงกุมภา เมื่อตอนต้นปีอะเนาะ เออ แต่พอได้มาแล้ว คือนี้ซื้อมาในขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ขวดนี้ที่ซื้อเพราะมีที่มาที่ไป จริงๆไม่ได้อยากซื้อ แต่วันนั้นจะไปลองดมกลิ่นน้ำหอมตัวอื่นๆ แต่พอดี พอดีว่ามี บี เอ ศัตรู <laughs> เป็นศัตรูกับ บี เอ ในห้างแห่งหนึ่งเนาะ แล้วก็แอบได้ยินเสียงกระซิบว่าคนนี้มาอีกแล้ว ไม่ซื้อหรอก ไม่ซื้อหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เราก็เลยทำไง ซื้อเลย แต่เอาแค่เบาๆพอ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็พอดีอยาก อยากลองซื้อเจ้าตัว L'Odyssée Pour Homme ตัว Original มา ก็เลยบอกเอา ห้าสิบมิลลิลิตร แต่พอดีไปชี้ คือไปชี้แล้วไม่ได้บอกรุ่นไง บี เอ มันก็เลย เขาก็เลยคิดว่าคงจะเอาตัวนี้แหละ ก็เลยหยิบมา แต่ตอนที่ลองเนี่ย ลองตัว sample ที่เขามีวางไว้ จริงๆก็ชอบตัวนี้นะ แต่ในครั้งนั้นน่ะคือแบบแฟน แฟนผมไม่ชอบ เพราะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นพิมเสนนะ กลิ่นเย็นๆ แฟนบอกว่าเหมือนกลิ่นในตาม ตามในวัดในงานศพ โอ้ฟังดูแล้วน่ากลัวเนาะ แต่พอได้มาแล้วเนี่ยคือฉีดแล้วแบบแฟนชอบด้วยนะ แล้วก็ส่วนตัวก็ชอบ แล้วก็กลิ่นมันสดชื่นอะ เพราะว่ามันมีความเป็น อควาค่อนข้างมาก แล้วก็มีพิมเสน กลิ่นคล้ายๆพิมเสนน่ะ ลองไปดูเหอะ ลองไปดมดู คือแบบแค่จริงๆกลิ่นมันก็คล้ายๆกับเจ้า L'Odyssée Pour Homme ตัวธรรมดาเนี่ยนะ แต่ว่ามันเพิ่มกลิ่นที่มันเย็นๆขึ้นมา ที่มันคล้ายๆกลิ่นของพิมเสนเนี่ย มันทำให้กลิ่นที่มีความฟุ้งกระจาย แล้วก็ตัวนี้ติดทน คือผมว่าสำหรับผมนะ ติดทนกว่าตัว original แล้วก็หอมนานมาก กลิ่นเย็นสบายมาก ถ้าวันนั้นอากาศร้อนและร้อนมากๆเนี่ย แนะนำเลยใช้ตัวเนี้ย คือแบบเหมือน เหมือนแบบเปิดแอร์ให้ตัวเองอะ แอร์ส่วนตัว <laughs> นะ ดีมาก ตัวนี้เนี่ยซื้อมา สองพันห้าร้อย ห้าสิบมิลลิลิตร ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆมีขวด ไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะตัวเนี้ย มีแต่ ร้อย ร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น่าจะเป็น สองร้อย ไปเลยคิดว่า อ่ะ ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งเป็นของเจ้า montblanc montblanc <laughs> Legend ตัวนี้ ตัวนี้อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าไม่ชอบเลย กลิ่นที่เขาบอกเป็นกลิ่นแบบสับปะรดสับปะรดอะไรพวกนั้นนะ กลิ่นดอกกุหลาบผสมสับปะรดอะไรพวกนี้ คือยังไงก็ไม่ชอบอยู่ดี พยายามที่จะรักมันนะ แต่ทุกๆครั้งที่ฝืนหยิบขึ้นมาฉีด ในวันนั้นนะ รู้สึกแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์บ่จอย ไม่รู้เป็นไงนะ บนห้างก็ สามพันเก้าร้อย มั้ง หรือว่า สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ประมาณนี้มั้งนะ เออ แต่ว่าตามเพจต่างๆราคาถูกมาก พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ก็เป็นเจ้าของกันได้แล้ว ลองไปหาดู ไม่พูดอะไรมาก เนาะ อ่ะ ขยับมาที่แบรนด์นี้ชอบรักไปเลยอะ Narciso Rodriguez คือผมว่าอย่างที่เคยพยายามสื่อไปให้เห็นว่าผมชอบสเต็ปการทิ้งกลิ่นของน้ำหอมของแบรนด์นี้ การใช้ส่วนผสมของที่เอามาสกัดเป็นน้ำหอมเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ได้ดีอะ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดี ตัวนี้เป็น Narciso Rodriguez Bleu Noir for Him อืม คือกลิ่นแบบมีความเป็นผู้ดีอะหรูหรา มีระดับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้อยู่ สามพัน สามพันห้าร้อย มั้ง เออ แล้วก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกก็ถูกไปอีก อืม โอเคอะ คือไม่แพง ไม่ต้องไปชานง Chanel อะไรเงี้ยเนาะ <laughs> คือกลิ่นมันมีเสน่ห์ ไม่เหมือนใคร ถ้าอยากจะแปลกแยกไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย ใช้มันได้เลยนะ เออ กลิ่นไม่โหลแน่นอนอะ ไม่เป็นที่นิยม แต่ใช้แล้วเด่น <laughs> ไม่เหมือนใครแน่ๆอย่างที่บอก เออ อ่า มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อเร็วๆนี้เนาะ เจ้า johnvavartos ตัวนี้รุ่น Artisan Blue เป็นตัวใหม่ของเขาเลย เพิ่งเปิดตัวมาตอนต้นปีเหมือนกัน ซื้อมาเพราะชอบขวด อย่างที่บอกเลย กลิ่นมีความเป็นสบู่มากๆ คือทุกวันนี้ฉีดนอนอย่างเดียวเลย ไม่ได้ฉีดออกแบบออกจากบ้านไปไหนเลย กลิ่นสบู่จ๋ามากๆเลย ถ้าผู้ชายคนไหนที่ชอบ ที่ชอบแบบน้ำหอมแบบกลิ่นแบบสะอาดสะอาด กลิ่นเหมือนกับเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ย ตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะ เออ เอาละ ก็มันจะตัดแล้ว ยังไงก็นะ นี่คือน้ำหอมผู้ชายที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่อยากจะเริ่มใช้น้ำหอมเนี่ย หาซื้อมาใช้ได้ แล้วก็หาซื้อไม่ยาก ลองไปดูตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเนาะ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แหละ มันจะตัดแล้ว ฝากกด Subscribe ด้วย วันนี้ไปละ บ๊ายบาย